สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Z Delta Rise Claw ก็เป็นร่างสุดยอดของ Ultraman Z นั่นเองนะครับ ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้เล่นสักทีนะ หลังจากที่ผมเนี่ยรอเจ้าตัวนี้มาค่อนข้างจะนานเลยนะครับ เพราะว่าของเนี่ยเข้าประมาณสักเดือนกุมภานะครับผมก็เลยค่อนข้างจะนานหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าสมการรอคอยมากสำหรับเจ้าตัวของ Delta Rise Claw ซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำการเปิดกล่องมาเช็คของเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหบอกคำเดียวว่าแหมสวยจริงๆนะครับผมซึ่งสวยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Z Delta Rise Claw นะครับผมและนี่คือหน้าตาของ S.H.F Figuarts Ultraman Z Delta Rise Claw เมื่อออกจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของตัว figure เนี่ยผมขอชมเลยว่าทำมาได้ดีหลายจุดเลย ซึ่งก็จะมีจุดแรกที่ผมขอชมเลยคือส่วนของใบหน้าแล้วก็ส่วนของช่วงคอลงมาเลยเนี่ย ถือว่าเขาใส่ใจแล้วก็ใส่สีทองเนี่ยมาได้ครบแล้วก็เหมือนมาก สังเกตดีๆนะครับว่าลายทองบนส่วนของส่วนหัวเนี่ย เขาจะลงได้ค่อนข้างจะตรงมากนะครับ ตรงกับในซีรีส์เลย แล้วก็สีเนี่ยไม่มีการเลอะนะ แล้วก็การลงสีเนี่ยค่อนข้างจะตรงด้วยนะ ก็ถือได้ว่าส่วนหัวเนี่ยมันใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีเลย แต่ของผมเนี่ยจะเจอข้อเสียคือสีทองเนี่ยมันหลุด คิว ซี มาตรงคอนิดนึงนะครับ แล้วก็เจอสีดำติดตรงส่วนของเขา แต่ก็นิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ในส่วนของตัว body ซึ่ง body ของตัว Ultraman Z เนี่ยเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะ ก็จะมีการปั้นหรือเสริมความล่ำของตัว figure เนี่ยให้มันดูล่ำกว่า ตัว ultraman Z ตัวก่อนๆนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของช่วงขาแล้วก็ช่วงแขนเนี่ยที่จะดูล่ำเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลวดลายบนตัวตัวของเซตเนี่ยก็ถือได้ว่าทำมาได้ดีมากเพราะเขาปั้นเป็นลายแบบนูน ไม่ใช่การลงสีเฉยๆนะ ตัวนี้มีลายนูนนะครับ หรือก็คือว่าเขาปั้นเป็นลายของเกราะทั้งตัวเลยดีกว่า ซึ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องการปั้นรายละเอียดต่างๆของตัว figure ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ซึ่งจุดนี้ผมชอบมากเลยนะในส่วนของลายนูนๆแบบเนี้ยนะครับอ่า แล้วก็ ที่สำคัญเลย นอกจากในส่วนของใบหน้าแล้วเนี่ย แล้วก็ในส่วนของ detail เกราะต่างๆ ลวดลายนะ การปั้นเสริมกล้ามต่างๆ แล้วเนี่ย ตัวที่ผมชอบที่สุดในบรรดาของ detail ทั้งหมดของตัว Ultraman Z Delta เนี่ย ก็อาจจะเป็นในส่วนของ part ใสที่ตัวนี้จะมีเยอะเป็นพิเศษเลย ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ในช่วงของช่วงแขนจนถึงช่วงขา ซึ่งก็เรียกได้ว่าใส่ใจมากๆเลยกับเจ้าตัวนี้ คือเขาเนี่ยไม่ได้ใช้การลงสีเงินแล้วก็ลง clear ทับ แต่จะเป็นการทำชิ้นใสขึ้นมา ปิดในส่วนที่เป็นส่วนชิ้นใสของตัว figure ไปเลย ซึ่งผมแบบชอบมากนะครับ แบบโอ้ขอบคุณมากครับลุงบันนะครับ ที่ใส่ชิ้นใสมาได้ถูกใจผมขนาดนี้ แล้วก็มาดูกันในช่วงของจุดขยับของตัว figure กันเลยนะครับ ก็ ตัว figure เนี่ย ก็จะมีจุดขยับหลักๆเลยนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ หัวนะครับ สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ เอียวคอซ้ายเอียวคอขวาได้ ก้มนะฮะ อันนี้ขออนุญาตดันตรงนี้ให้ออกมาสุดๆประมาณนี้ เงย อ่าสุดๆได้ประมาณนี้นะครับ อ่าการก้มการเงยเนี่ยอาจจะเท่ากับตัวของ Z Origin หรือว่า Z ตัวอื่นที่เราออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการกางแขนเนี่ยก็จะกางได้ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ เนื่องจากมันติดเกาะไหล่ก็จะกางได้ขนาดนี้นะอ่ะถ้าลงมานิดนึงก็กางได้สูงสุดขนาดนี้ แล้วก็การหมุนแขนเนี่ยจะหมุนแขนมาตั้งฉากกับตัวได้นะครับ แต่ไม่สามารถหมุนขึ้นข้างบนได้ เนื่องจากติดเกาะไหล่นะ อ่าแล้วก็ต้นแขนนะสามารถบิดเข้าข้างในบิดออกข้างนอกได้ อ่าแล้วก็ ตัวของตัว figure เนี่ยจะมี butterfly joint ตรงช่วงนี้ทำให้สามารถดึงแขนออกมาข้างหน้าได้ แล้วก็ตัวของข้อพับที่เป็นข้อพับแบบ ultraman ก็จะสามารถบิดข้อมือหรือบิดข้อแขนเนี่ยเข้าข้างในได้ อ่า แล้วก็การงอแขนช่วงนี้เข้าข้างในเนี่ยก็จะงอได้สูงสุดขนาดนี้ เพราะว่าติดช่วงกล้ามตรงนี้แล้วนะครับ ไม่สามารถงอได้อีกแล้วนะ แขน ก็เอ้ยไม่ใช่สิข้อมือขออภัยนะครับ ข้อมือก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะฮะเอียวซ้ายเอียวขวาตามแกนของตัว figure ที่อยู่ข้างในได้อ่า แล้วก็เอว ก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ ก้มได้ขนาดนี้เงยตัวได้ขนาดนี้ แต่ก้มเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้นะ ช่วงขา ขาเนี่ยอันนี้พิเศษนิดนึงว่าขาเนี่ยขออนุญาตว่าก่อนที่จะขยับเนี่ยดึงออกมาหนึ่งช่วงนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้ตัวของช่วงนี้กับช่วงนี้มันเสียดสีกันนะ แล้วก็ให้ยกมานะครับ ซึ่งอ่านี่ช่วงขาเนี่ยผมยกสุดแล้วนะอันนี้นี่คือผมพยายามยกสุดละอ่ะ ยกสุดได้มากสุดขนาดนี้นะครับ ช่วงขาแล้วก็สามารถงอขาเข้าข้างในได้สุดขนาดนี้ ข้อขาหรือว่าช่วงข้อเท้านะครับ สามารถยกขึ้นยกลงได้ ปลายเท้าสามารถยกขึ้นยกลงได้ สามารถบิดข้อเท้าเข้าข้างในเข้าข้างนอกได้ นะครับ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็แน่นอน หมุนต้นขาได้นะครับกางขากางได้สุดอ่าขออนุญาต ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมกางสุดแล้วนะ ผมไม่ได้ไม่ได้กางนะเนี่ย อันนี้ก็ได้ยินเสียงไหมดังเอสเอสแล้วเนี่ยมันคือสุดแล้วนะครับ ตัวนี้กางขาได้ค่อนข้างจะน้อยเลย นะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวช่วงนี้กับช่วงนี้เนี่ยมันพอดีกันนะครับ พอสังเกตว่าถ้าเรายืนตรงเนี่ยนะฮะมันจะพอดีกันเป๊ะเลยเนี่ย อันนี้ผมเรียบร้อยนะครับอ่าไปแล้วนะฮะถลอกแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะผมยอมเสี่ยงทุกอย่างได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแหม นะฮะอุตส่าห์ถลอกขนาดนี้เนี่ยขอค่า อ่าขอค่าความเสี่ยงสักหน่อยนะครับผมอ่ะนะฮะ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดขยับทั้งหมดของ Delta Rise Squall ก็หลังจากที่เราได้ไปขยับหลายๆจุดของตัว figure แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบางจุดเนี่ยมีการจำกัดด้วยนะครับซึ่งก็จะเห็นได้เลยในส่วนของช่วงไหล่ที่มีการที่เขาเนี่ยจำกัดช่วงของแขนเนี่ยไม่ให้สามารถยกขึ้นในมุมตรงได้นะฮะช่วงขาไม่สามารถกางขาได้เยอะขึ้นการงอแขนงอขามีการจำกัดไม่สามารถจะเข้าข้างในได้มากกว่านี้นะฮะก็เป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งไปของเจ้าตัว Delta Rise Squall แต่ข้อดีเนี่ยผมสรุปให้เลยก็คือว่าเขาเอา detail ของ Delta Rise Squall ในส่วนของซีรีส์ลงมาได้ครบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆเกราะพัดสาย detail ต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยลง detail ได้ค่อนข้างจะครบแล้วก็ตรงซึ่งก็มาลดหย่อนกับส่วนของจุดขยับกันไปนะฮะรวมถึงว่าจะมีในส่วนของเพิ่มเติมมาซึ่งผมไม่ได้กล่าวข้างต้นด้วยนะฮะก็คือเรื่องของ body ที่มีการปรับเพิ่มก็คือมีความล่ำเพิ่มขึ้นจากตัวของ Z ปกติมานิดนึงทำให้จุดขยับที่ผมกล่าวไปก็คือการงอแขนงอขาเนี่ยไม่สามารถงอได้เยอะนะครับก็เป็นข้อเสียที่มาลดหย่อนกับ detail ของตัว figure ไปนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกับตัวของ Delta Rise Squall ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory ของตัว Delta Rise Squall กันนะครับในส่วนของ Accessory ของตัว Ultraman Z Delta ก็จะมาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ก็จะมีในส่วนของดาบ Belial Lock แล้วก็ส่วนของ Chain Base นะฮะซึ่งเอามาใช้กับตัวของ Ultraman Z Alpha Ace แล้วก็จะมีตัวของ Color Timer มือนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหให้มือมาเยอะมาก ก็จะมีทำท่าอ่าเหมือนทำท่ายิงแสงนะครับมือคลายหลวมๆมือทำท่าบิน มือทำท่าอ่า อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทำท่าประมาณว่าทำท่าตั้งการ์ดนะครับมือถือตัวของ อ่า Belial Lock มือกรงเล็บแบบทำท่าตอนใช้พลังของจี๊ดแล้วก็อีกสองอย่างเนี่ยก็น่าจะเป็นมือที่มาใช้กับตัวของ อ่า Z Chain Blade นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ในส่วนของของแถมที่ให้มากับตัวของ Delta และ Squall ในส่วนของตัว Color Timer เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแบบเดียวกับตัวของ Ultraman Z ตัวก่อนซึ่ง ก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็ให้เอามือดันอย่างนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็แงะออกมาเลยนะฮะ อ่า อย่างนี้ ชึบ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวของ Color Timer อันใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น Ultraman Z เวอร์ชันหมดเวลานะฮะ แล้วก็วิธีการใส่ตัวของ Belial Lock เนี่ยแน่นอนนะฮะก็จะเป็นการใช้ในส่วนของมือนี้ นะมือข้างนี้ ถือเข้ากับตัวของ ดาบ Belial Lock ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูตอน action แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากให้สังเกตหรือว่าอยากให้ดูกันเนี่ยก็คือตัวดาบ Belial Lock นั่นเองนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ใส่ใจรายละเอียดได้เหมือนกับในตัวของ ดี เอ็กซ์ แล้วกัน เพราะว่าตัวดาบเนี่ยจะสังเกตได้ดีว่าจะเป็นสีดำมุกๆนะฮะ ก็จะมีความมุกๆหน่อยๆดู สะท้อนแสงวิบวับนะฮะแล้วก็ใบหน้าตัวดาบปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้ตรงตามตัวของ ดี เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยฮะตัวดาบเนี่ยสามารถที่จะอ้าปากอย่างนี้ได้ด้วยนะ ก็ถือได้ว่าเป็นชิ้นเดียวในกล่องนี้เลยนะที่ผมแบบ ชอบมากๆนะครับแบบแบบเห็นชิ้นแรกนี่ตื่นเต้นมากๆนะฮะแล้วก็ยังมีลูกเล่นอ้าปากอย่างนี้อีกนะฮะโอ้โห ขอบคุณลุงบันรอบสองนะครับแบบ ใส่มาได้เต็มทุกจุดเลยนะครับอ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในส่วนของแถมที่ให้มากับตัวของ ultraman Z ด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมภาพ action ของตัว ultraman Z Delta Rise Squall แล้วก็มาฟังสรุปกันเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว S.H.F Figuarts Ultraman Z Delta Rise Squall ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมในส่วนหรือรับฟังในส่วนของสรุปเนี่ยผมขอพูดเพิ่มเติมเลยว่าตัว figure ตัวนี้สามารถกางขาได้เท่ากับตัวของ figure ultraman ตัวอื่นนะครับแต่ที่ผมกางไม่ได้เนี่ยก็เนื่องจากว่ามันไปติดในส่วนของต้นขาเนาะก็ตามที่เราเห็นว่าต้นขาเนี่ยมันมีระยะห่างที่ค่อนข้างน้อยนะครับทำให้เวลาที่เรากางขาเนี่ยตัวต้นขาเนี่ยมันมักไปขัดในส่วนของช่วงเอวทำให้กางได้น้อยนะครับแต่จริงๆแล้วกางได้เยอะนะฮะก็เป็นข้อมูลเพิ่มเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคเรามารับชมในส่วนของเรื่องการสรุปเกี่ยวกับตัว figure กันบ้างนะครับตัว figure ultraman Z Delta Rise Squall เป็นอีกหนึ่ง figure เลยที่ผมขอบอกว่าไม่ควรพลาดเพราะว่าในส่วนของตัว figure เนี่ยถือได้ว่า detail ความสวยจุดขยับของที่ให้มาค่อนข้างจะโอเคมากเลยซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นมือก็เถอะแต่ว่าในส่วนของอาวุธอย่าง Belial Lock เนี่ยก็ถือได้ว่าทำ detail แล้วก็ลงสีมาได้ดีมากและเน้นย้ำนะครับตัวนี้เนี่ยลงสีเป็นสีดำออกมุกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเงาของมันอยู่ด้วยซึ่งจุดนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะฮะกับตัวดาบ Belial Lock นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมราคาขึ้นมานิดนึงนะฮะในส่วนของเรื่องความสวยแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความแน่นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเขามีการปั้นเสริม detail มาด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าตัว figure ตัวนี้เนี่ยผมเลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะที่ทำงานออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ในส่วนของเรื่องการขยับเนี่ยก็จะมีการจำกัดมาบ้างเพราะว่ามันมี detail ที่เยอะเกินไปนะครับทำให้การขยับเนี่ยมันขยับไม่ได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับโอเคก็ในส่วนของคะแนนของเจ้าตัว Delta Rise Squall เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้นะครับคือ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะฮะ เนื่องจาก หนึ่ง นะครับ จุดขยับมีการจำกัด สอง ผมโดน คิว ซี สี แต่เป็น คิว ซี สีที่เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยให้เจ้าตัวนี้ที่ แปดจุดห้า นะครับ เพราะว่ามันแก้ไขได้เนาะ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบเจ้าตัว Delta Rise Squall นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ข้อมูลมาด้วยนะครับ เผื่อใครจะเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ